ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาดูคลิกหนึ่งสองห้านะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่เนาะโฉมโฉมโฉมเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนสีนะครับ เป็นน่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็จะพามาดูสีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กนะครับ ครบทุกสีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ต่อเทียบให้ดูนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ก็สีไหนสวยสุดนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ที่เห็นเนาะก็จะมีสีขาวนะครับ ขาวดำนะครับ แล้วก็แดงดำนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ดำแดงนะครับ น่าจะดำแดงเนาะ เพราะว่าท้ายเป็นสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูช้าๆนะครับ ว่าความแตกต่างตรงไหนบ้าง แล้วก็ตารางการผ่อนนะครับ แต่ผมจะมาคุยด้วยนะครับ ว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ดาวเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่นะครับ ก็รูปทรงดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงเยอะนะครับ เพราะว่าโฉมเก่าแน่นอนนะครับ โฉมเดิมเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ล้อแม็กนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันน่าจะเป็นยาง ผมไม่แน่ใจว่ายางของตัว ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็น ไอ อาร์ ซี หรือเปล่านะครับ ตัวเก่านะครับ ก็ใครใช้อยู่ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นของ V Rubber นะครับ เป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ เป็นแบบจุ๊บเปล็ดนะครับ นี่ ก็บังโคลนหน้านะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ทุกสีนะครับ เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ครอบไฟหน้าก็จะเป็นตามสีรถอะเนาะ ก็จะเป็นขาวแดงดำนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายของตัวรถนะครับ นี่ครอบท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีตามรถนะครับ แล้วก็จะมีจับหลังนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีเนี่ยสีขาวจะเป็นจับหลังสีดำนะครับ สีแดงจับหลังสีดำ แล้วก็สีดำจับหลังสีแดงนะครับนี่สวยไหมครับ สวยไหมเครื่องยนต์ก็ใช้บล็อกเครื่องยนต์เดิมนะครับ ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูช้าๆนะครับ สีทุกสีเลยนะครับ ก็เผื่อใครสนใจเนาะ จะได้ตัดสินใจซื้อถูกนะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ ดำเงา นี่ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับ มันจะเหมือนเป็นลายเดียวกันเลยนะครับ แตกต่างกันตรงที่สีนะครับ ของสติกเกอร์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ลายคล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็แดงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าแดงเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะจับจอดเทียบให้ดูนะครับ กับ พี ซี เอ็กซ์ สีแดงนะครับ ว่าสีเดียวกันไหมนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเลยเนาะ นะครับ แดงสดนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ สวยไหมครับ สีไหนสวยครับ ตัดสินใจเอานะครับ ก็ใครอยากดูรุ่นไหนเทียบกับรุ่นไหนนะครับ ผมจะจัดให้นะครับ ใครอยากดูสีอะไรเทียบกับสีอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมจะดูตามคอมเมนต์นะครับ ส่วน อยากรู้ตารางการผ่อนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ครับราคานะครับ ราคาต่อรถอยู่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ใช้เงินดาวอยู่ประมาณ อันนี้คือดาวผ่านร้านนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไฟแนนซ์ก็ส่ง สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ใช้เงินเก้าบาทนะครับ สามสิบหกงวดเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ตารางการผ่อนนะครับ เออเบอร์โทรนิดนึงนะครับ ย้ำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าห้าเก้าสอง นะครับ เผื่อใครสนใจครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ รถเยอะมากนะครับ ก็ใครอยากดูแยกเป็นสีๆนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ใครอยากเห็นแยกสีนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาครับ อันนี้จะจอดเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ว่าสีไหนสวยนะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อถูกเนาะ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ฝนตกนะครับ ภาพมันไม่สวยนะครับ ภาพมันมืดๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากครับผม